สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมมีแอปพลิเคชันหาเงินฟรีมาใหม่ล่าสุดนะครับก็ในส่วนของคลิปนี้นะก็จะมาสอนหาเงินออนไลน์นะครับแบบฟรีๆไม่ต้องลงทุนนะครับก็ถ้าเกิดว่าใครสนใจหาเงินฟรีอยากลองเล่นแอปใหม่แอปหาเงินใหม่เบื่อแล้วแอปเก่าอยากลองเล่นแอปใหม่นะครับหรือถ้าใครนับเคยเล่นแอปนี้มาก่อนนะคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับในส่วนของแอปนี้เป็นยังไงกันบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปนี้กันเลยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนเลยเข้าสู่channel ของ ANC Studio นะครับ คลิปวิดีโอนี้นะครับเราจะมาสอนหาเงินฟรี หาเงินออนไลน์จากที่บ้านจากแอปหาเงินฟรีนะครับ วันนี้มีแอปมาใหม่อีกแล้วนะครับ ทุกคนนะเป็นแอปหาเงินฟรีที่เราไม่ต้องลงทุนนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาสอนวิธีการดาวน์โหลด วิธีการติดตั้งนะครับ แล้วก็วิธีการสร้างรายได้ผ่านแอปพลิเคชันนี้นะครับ ผมก็ไม่เคยเล่นแอปนี้มาก่อนนะ แล้วก็นะครับไม่เคยดูรีวิวด้วยนะก็คือไป เลื่อนเลื่อนในส่วนของ Google Play Store นะปรากฏว่าเจอแอปนี้น่าสนใจดีนะครับ ก็อยากให้ทุกคนนะครับลองดูนะ เดี๋ยวเราไปรับชมคลิปนี้กันเลยนะครับสำหรับแอปพลิเคชันนี้มีชื่อว่า Wild Cash นะครับ Quiz to Earn นะครับ ก็เป็นแอปหนึ่งนะ ถ้าเท่าเท่าที่ผมดูนะมัน มันเป็นเกี่ยวกับแอปที่เราต้องหาเหรียญดิจิตอลหรือเหรียญคริปโตเคอเรนซีนะครับ อันนี้ที่ผมดูนะ นี่ทุกคนนะ Quiz to Earn Crypto นะครับ ที่เขาเขียนไว้คือ Quiz น่าจะเป็นการตอบคำถามเนาะตอบคำถามแล้วก็สร้างรายได้นะครับ ในส่วนของแอปนี้นะ มีในส่วนของ Per Referral อันนี้คือการเชิญเพื่อนด้วยนะครับ ที่เขาเขียนไว้นะครับผมนะ โอเคนะครับ เราก็มาดูนะเกี่ยวกับแอปพลิเคชันนี้นะครับ เกี่ยวกับแอปนี้ก็คือเป็นแอปตอบคำถามเพื่อรับรางวัล เล่นเกมด้วย Wild Cash เพื่อรับรางวัล Wild Cash เป็นแอปพลิเคชันที่ใช้งานง่ายแล้วก็มีรายได้ดีเพื่อรับรางวัลทุกที่ทุกเวลา สิ่งที่คุณต้องการ สิ่งที่คุณต้องทำคือสนุกกับการเล่นเกมและรับรางวัลแบบทดสอบสนุกสนุกชวนเพื่อนๆ มาเล่นกับคุณ คุณลักษณะทั้งหมดนี้มีอยู่ในแอปเดียว Wild Cash นะครับ ก็แอปนี้นะครับเปิดเมื่อวันที่เท่าไหร่นะเดี๋ยวมาดูกันนะครับ แอปพลิเคชัน Wild Cash เปิดเมื่อวันที่ แปด มิถุนายน สองห้าหกห้า หรือปีที่แล้วนะครับ ก็ เดือนหน้าก็คือครบหนึ่ง หนึ่งปีแล้วนะครับ เวอร์ชัน Android สี่จุดสี่ ขึ้นไปนะครับ ขนาดของการดาวน์โหลดอยู่ที่ สิบสองจุดห้าศูนย์ เมกะไบต์นะครับ การดาวน์โหลดโอ้โห มียอดโหลดสูงมากนะครับ ห้า ล้านดาวน์โหลดนะครับ แล้วก็อัปเดตล่าสุดวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนที่ผ่านมานะครับผมนะ โอเค เดี๋ยวเรามาติดตั้งกันนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาติดตั้งกันนะแล้วก็มาดูกันว่าแอปพลิเคชันนี้นะครับมีความเสี่ยงหรือเปล่าทางด้านความปลอดภัยนะครับอ่าเดี๋ยวเขาตรวจสอบนี่ทุกคนนะทางแอปพลิเคชันเขากำลังตรวจสอบอยู่นะครับ ถ้าพบความเสี่ยงเขาก็จะบอกว่ามีความเสี่ยงนะครับ ตรงนี้นะผ่านการทดสอบนะไม่พบความเสี่ยงใด ๆนะครับ ให้เรากดเปิดแอปนี้ได้เลยนะครับ จากนั้นก็นะให้เราเชื่อมต่อนะคือการสมัครสมาชิก Choose your login method earn cash now นะให้เราเลือกนะว่าเราจะทำการล็อกอินผ่านช่องทางไหนมีในส่วนของ Gmail แล้วก็ Facebook นะให้เราเลือกช่องทางใดช่องทางหนึ่งนะครับ โอเคทุกคนนะผมก็เลือกแล้วนะครับของผมผมเลือกเป็นของ Gmail เนาะแล้วก็ choose your preferable preferred นะ language and withdraw currency ผมจะได้เป็น English นะครับนี่ทุกคนเนาะแล้วก็มีอินโดนีเซียบราซิลก็มีนะให้เราเลือกเลยนะ ผมจะเลือก English แล้วก็กด next ไปนะครับ จากนั้นก็ tip the withdraw currency of the account cannot be changed after submit please choose careful ก็คือว่าในส่วนของการเลือกการถอนเงินของของ currency นี้ เราจะไม่สามารถเปลี่ยนสกุลเงินได้ ถ้าเราเลือกแล้วนะ ถ้าเรากด confirm ไปนะ เราจะไม่สามารถที่เปลี่ยนได้ ฉะนั้นก็เลือกสกุลเงินดีๆนะ ผมก็กด confirm ไปนะครับ ทีนี้ก็เป็นในส่วนของอ่าเป็นในส่วนของเป็นอ่าเป็น male male แล้วก็ female คือเป็นอายุเอ้ไม่ใช่อายุดีเป็นในส่วนของเพศเนาะแล้วก็ random nickname นะครับ เราแก้ไขได้ไหมอ่ะแก้ไขได้นะครับ เดี๋ยวผมก็ขอแก้ไขชื่อก่อนนะครับ ผมเลือกชื่อนี้ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะ แล้วก็กด confirm ไปนะครับ อ่า ปรากฏว่าได้ทุกคนนะทำดีละทุกคนนะครับ อันนี้คือหน้าตาของเกมของแอปนี้นะครับ To the moon โอ้โห To the moon เลยเหรอ อ่า นะครับ ในส่วนของเหรียญของแอปนี้ผมไม่แน่ใจเป็นเหรียญอะไรนะ เป็นสกุลเงินดอลลาร์หรือเปล่านะ ก็จะมีเมนู wallet mining to the moon นะครับ แล้วก็ referral แล้วก็ quest to earn นะครับ มาที่ wallet ก่อนเลยดีกว่านะกระเป๋าการถอนเงินนะครับ ก่อนที่เรานั้นจะไปหาเงินเราต้องรู้ก่อนว่าแอปนี้ถอนเป็นสกุลเงินอะไรบ้าง เป็น True Money เป็นคริปโต เป็นเหรียญดอลลาร์ เป็นเหรียญบาทนะเราก็มาดูก่อนนะ ก่อนที่จะเล่นไม่งั้นเราก็จะเล่นไปฟรีๆถ้าว่าเราไม่มีกระเป๋ารองรับนั่นเองนะครับ อันนี้คือเป็นในส่วนของโทเค็นนะ เอา your first crypto wallet and check your asset นะครับ จะมีโทเค็นของ ยู เอช จี ที แล้วก็ Binance เนาะ บี ยู เอส ดี นะครับ แล้วก็ Swap เป็น Transfer เนาะ แล้วก็ Staking นะครับ อันนี้คือ Staking นะ ผมไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ผมยังไม่ได้ศึกษาเกี่ยวกับการ Staking ตรงนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวผมก็จะกด กดตรงไหน กดตรงไหนก็ได้เนาะ แล้วก็อันนี้คือ อ่า มันจะขึ้นเป็นในส่วนของ Token Asset นะครับ จะมี Staking แล้วก็ Token Asset อันนี้คือเป็น เอ็น เอฟ ที นะครับ อ่า อันนี้คือ wallet ของเรานะ แล้วก็เราก็ exchange ไป เดี๋ยวการถอนเงินยังไง เดี๋ยวผมไปศึกษา แล้วก็มาสอนวิธีการถอนเงินให้กับผู้ชมด้วยนะครับ ตรงนี้นะ Swap Transfer อ่า มี Swap อ๋อ เราแสดงว่าเราต้องไปหาเหรียญนี้แล้วก็แปลงเป็น อ่า บี ยู เอส ดี นะ แล้วก็ไป withdraw ในส่วนของ Binance Chain นะครับ ก็ได้เหมือนกันตรงนี้ อ๋อ ถอนเข้า Binance โดยตรงได้นะครับ ส่วน staking ล่ะ อ่า มีการ staking นะ แล้วก็ อันนี้ค่าต่างๆของเขาผมไม่แน่ใจคืออะไรบ้างเนาะผมก็เลยไม่อยากไม่อยากอสอนอีกเพราะผมไม่รู้เนาะในส่วนนี้นะครับ ก็อันนี้คือเป็นการถอนเข้าบัญชีของ Binance นะครับ ก็ Binance บัญชีแบบไหนก็คือแบบนี้ทุกคนนะ นี่ทุกคนเอาไปแอป Binance ก็ Binance ก็ไปโหลดมาก่อนได้นะครับ ต่อมาก็คือเป็นในส่วนของ Mining นะ Mining ก็คืออ่ากดแท็บไปนะครับ ก็คือเป็นในส่วนของการขุดนะครับคำว่า mining คือการขุดเนาะ ก็จะมี พี โอ ดับเบิลยู ที ของเรานะ Proof of Work Time นะ แล้วก็อันนี้คือเราก็กดแท็บไปนะครับ แล้วก็แก้ captcha นะว่าเราเป็นมนุษย์นะครับอ่าแก้ไปแล้ว แล้วก็เลือกนะว่าผลไม้นี่นะครับที่มันเหมือนกับอันไหนแล้วก็เลือกเลยนะครับ แล้วก็กดต่อไปนะครับ จากนั้นก็เลือกต่อนะครับอ่าแล้วก็กดตรวจสอบไปนะครับ เรียบร้อยนะครับอ่า verification successful นะ แล้วก็กดแท็บใหม่นะครับ อ๋อ เมื่อกี้ผมกดแท็บไปสองครั้งเหรอ อ่า ต้องตอบ quiz นะครับ ตรงนี้เนาะ เขาถามว่า which of the following is the beginning อ้าว มีการจับเวลาด้วยเหรอ เมื่อกี้ อ่า มีการจับเวลาด้วยทุกคนเนาะ อ่า อันนี้ก็มันคืออะไร Red Note Mountain Beef Super Nappy นะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรนะ Meat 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 Beef เหรอ อ่า success นะครับ แล้วก็ go to mining นะครับ try again นะครับ อ่า try again error อ่า เมื่อกี้นะผมก็ไม่แน่ใจมันคืออะไรเนาะ อยู่ดีๆ กดแท็บไปแล้วก็ มันก็ให้ผมนั้นไปตอบคำถามเนาะอ๋อกดแค่ครั้งเดียวเหรอ เมื่อกี้ผมกดสองครั้งแน่เลยเมื่อกี้นะ มันก็เลยเป็นแบบเมื่อกี้ อ่า ผมกดต่อนะครับ อันนี้มียี่สิบเจ็ดทับหนึ่งหมื่นนะ อ๋อ มันก็จะยิ่งกดเร็วเหรอแบบนี้นะครับ โอเคทุกคนนะครับ เมื่อกี้ผมก็หยุด pause แล้วก็มาดูว่ามันมีอะไรบ้างนะ ก็ไม่มีอะไรทีทุกคนนะ ผมลองกดหลายครั้งก็ไม่มีอะไรทีนะ คือเราสามารถกดเองได้หรือจะรอให้ระบบมัน auto กดก็ได้เหมือนกันตรงนี้นะครับ ต่อมาก็คือไปที่ to the moon อันนี้ปล่อยให้มันกดไปนะครับ แล้วก็อันนี้คือเวลาเนาะ น่าจะเป็นเวลาแหละทุกคนเนาะ เวลาที่มันทำงานนะครับ ตรงนี้เนาะ ไม่แน่ใจว่ามันให้ทำงานกี่นาทีนะครับ อ่ะ ผมกดหลายครั้งแล้วสรุปเป็นแบบนี้ ไม่รู้ว่าคืออะไรเอ่ย อ่า เมื่อกี้ผมกดหลายครั้งเกินไปนะ โอเค เดี๋ยวเราไปที่เมนู to the moon นะ อันนี้ปล่อยให้มันกดไปนะครับ อันนี้ให้เป็นเหรียญที่เรามีอยู่หรือเปล่านะ อันนี้นะครับ อ่า เรามีอยู่ที่สามร้อยสี่สิบเอ็ดนะครับ ก็ถ้าเราสวอตละสามร้อยสี่สิบเอ็ดนะครับ แม็ก นะครับ สาม สี่ อ๋อ balance เราไม่มีทีนะ ตรงนี้นะ เรายังไม่มี เรามีแค่อันนี้อย่างเดียวเนาะ เราต้องทำอย่างไรอ่ะ ถึงจะแปลงเป็นในส่วนของ ยู เอช ดี ที ได้ เดี๋ยวยังไงก็ วิธีการแปลงเดี๋ยวผมจะมาสอนอีกครั้งหนึ่งกันแล้วกันนะ ตรงนี้ยังไม่แน่ทราบ ยังไม่ยังยังไม่ทราบนะ แต่ถ้าใครเคยเล่นแอปนี้มาก่อนนะ คอมเมนต์บอกกันได้ใต้คลิปนี้นะครับ ส่วน To the Moon นะครับ ก็เป็นในส่วนของอ่าอันนี้เป็นตั๋วนะ Collect นะครับ ตัวตัวนะอยู่ที่ หนึ่งพัน นะครับ ผมกดฉันเป็นมนุษย์นะ ผมกดที่ Collect Ticket เมื่อกี้แล้วก็เลือกในส่วนของ Parrot อันนี้นะครับ ก็คือเป็นในส่วนของนกแก้วหรือเปล่า น่าจะเป็นนกแก้วแหละนะครับ ตรวจสอบแล้วก็ได้เนาะ ตรวจสอบแล้วถูกต้องนะครับ อ่า แล้วก็กด collect ไปนะ collect now นะครับ ซึ่งเราต้องตอบคำถามนะ which of the following is a tech company tech company หรอ Microsoft Microsoft นะครับ submit ไปนะ โอเคนะครับ แล้วก็เข้าร่วมแล้วในส่วนของอ่า quiz นี้นะครับ อ่า แล้วก็ไปที่ referral อันนี้คือเมนูของการเชิญเพื่อนนะ refer to earn reward Jennings นะครับ อะไรสักอย่างของเขาเนาะ กด invite แล้วก็ invite partner นะครับ เราจะได้รับ create my team to earn นะ จะได้รับประมาณ สองแสนนะ ถ้าเราได้เชิญไปนะครับ อ่าห้าพัน ห้าพัน อ่า อันนี้นะ ห้าพัน คะแนนต่อ หนึ่ง คนด้วยกันนะครับ ได้ค่าคอมมิชชั่น แปดเปอร์เซ็นต์ด้วย กด invite partner แล้วก็กด copy แล้วก็ไปแนะนำได้นะ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้เผื่อใครสนใจเนาะ ลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ โอเค แล้วก็มาที่ quiz นะครับ to earn นะ play now นะ อันนี้ก็จะมีในส่วนของคำถามเนาะ แล้วก็ crypto camp อ่า มี crypto camp ด้วยนะ อ่า เรามาที่ play now ตรงนี้ก่อนนะครับ เขาถาม if you are the art music or content creator you can mine your work into N F T after is the website ผมกด correct ไปนะ อ่า ถูกต้องนะครับ แล้วก็ next ไปนะครับ อ่า next ไปเลย แล้วก็อันนี้ก็คำถามใหม่เนาะ From the perspective of honest อ่า อันนี้หรอ ผมไม่แน่ใจนะ แล้วผมตกกดถูกไว้ก่อนนะ อ่ามันถูกอีกทุกคน เราต้องตอบให้ถูกนะ มันมีทั้งหมด สิบคำถามด้วยกันเนาะ I have หนึ่งร้อย ether are this หนึ่งร้อย ether the cryptocurrency? Yes, the ether is a kind of มันคือ Ethereum ไม่ใช่หรอ ตอบถูกแล้วกันเนาะ เดี๋ยวผมเดานะ ผมตอบถูกหมดเลยแล้วกันเนาะ ผมเดาเองนะ อ่า อันนี้เดี๋ยวก่อนนะ Which one is a cryptocurrency exchange that already listed on Nasdaq in the U S Nasdaq ไม่รู้ว่า Binance ติดหรือเปล่านะ แต่ว่าผมตอบ Coinbase ไว้ก่อน อ่า ถูกต้อง อันนี้ก็ผมเดานะ ผมเดานะ ตอบถูกนะ อันนี้ก็ผมเดาเหมือนกันเนาะ โอเค แล้วก็อันนี้ก็ผมเดา proof of stake นะครับ แล้วก็ true นะ ผมเดาไว้ก่อนนะ อันนี้ก็เดาไว้ก่อนนะ อันนี้ผิดนะครับ อันนี้ผิดนะ อันนี้คือคำตอบคือข้างล่างนี่คือ fail เนาะ All N F T project success อ๋อเขาบอกว่าทั้งหมดนะ เอ็น เอฟ ที ทั้งหมดคือจะสำเร็จนะ แล้วก็ your double your money คือจะทำให้เรา double นะ fail นะ โอเคนะครับ ก็อันนี้คือเป็นแคมเนาะ เราก็ไปที่ go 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 ได้ แล้วก็ไป go ตรงนี้ข้างบนก่อน แล้วก็มีคำถามต่อนะ แล้วก็มาตอบคำถามเนาะ อ่า เป็นแอปเกี่ยวกับการตอบคำถามนะครับ แล้วก็เกี่ยวกับการขุดนะ ขุด นี่ทุกคนนะการขุดเนาะ ตอนนี้ได้มา แปดสี่หก แล้วนะครับ แล้วก็ อ่า เกี่ยวกับลุ้นนะครับ ในส่วนของแท็กเกจนะ แล้วก็เกี่ยวกับการเชิญเพื่อนนะ ก็ถ้าเกิดว่าใครสนใจอยากลองเล่น หรือใครที่เล่นแอปนี้อยู่นะครับ ก็สามารถที่จะคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้วิธีการอะไรหรือเทคนิคอะไรที่คุณเล่นอยู่นะ ผมยังงงที่โทเค็นอยู่นะว่าต้องหาโทเค็น ยู เอช จี ที จากไหนนะครับ เพราะว่าตอนนี้ยังไม่มีนะของผมนะ อ่าเดี๋ยวลองกดที่ Exchange นี้นะครับ อ๋อ นี่ทุกคนนะรู้แล้วทุกคนนะ มาจากตรงนี้เองนะครับ อ่า เดี๋ยวเราลองมาแลกกันนะครับ แปดเจ็ดห้า นะ แต่ว่า minimum นะในการแลกก็คืออยู่ที่ แปดแสน แสดงว่าเรายังไม่สามารถแลกได้หรือเปลี่ยนได้ไม่ใช่แลกแลกเปลี่ยนเนาะ เราต้องมีอยู่ที่ แปดแสน เนาะ อ่า แปดแสน เราถึงจะสามารถแลกเปลี่ยนได้เนาะ เดี๋ยวงั้นก็ต้องสะสมไว้ยาวๆไปเลยทีเดียวตรงนี้นะครับ ก็ในวิดีโอนี้นะครับผมมาอัปเดตมาแนะนำนะแอปใหม่นะครับ เกี่ยวกับการกดเหรียญคริปโตเคอเรนซีเพียงเท่านี้เนาะ ใครที่เคยเล่นแอปนี้มาก่อนนะ ฝากคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะ หรือถ้าคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์นะ อยากแชร์นะครับ ก็สามารถที่แชร์ไปได้นะ รบกวนนะ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ วิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีครับ